ก็ ผมว่าทุกคนน่าจะ เข้าใจในตัวของลมฝนว่า ถึงแม้เขาจะทำผิดหรือตัดสินใจอะไรผิดไป แต่ ผมเชื่อว่าทุกคนก็เข้าใจในเหตุผลที่ ลมฝนทำไป ผมมีหน้าที่ถ่ายทอด ความเป็นลมฝนออกมาให้ทุกคน ได้รับชมแล้วก็ ดีใจมากๆที่สามารถทำให้ทุกคนรู้สึก ในสิ่งที่ลมฝนรู้สึกเหมือนกัน ก็ วันนี้ คงเป็น วันสุดท้ายที่ ผมจะได้เป็นลมฝน แล้วลมฝนก็คงได้กลับไปใช้ชีวิตอยู่ในนิยายเหมือนเดิม ก็ ขอให้ ใช้ชีวิต อย่างดี แล้วก็ไม่ตัดสินใจผิดพลาดอีก ก็ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะครับ
และต่อมานะคะ เชิญตัวละครนะฮะเชิญน้องเสือพูดถึงตัวละครแสงเทียนนะคะ
ครับผม ก็จะฝากถึงแสงเทียนนะครับ ว่า โวยวายให้น้อยลงได้แล้ว <laughs> โตแล้วแล้วก็ไปจัดการเรื่องของ soulmate ที่ได้ยินเมื่อกี้นี้ด้วย <laughs> ตายละ ครับผม อะไรแล้วนะโวยวายให้น้อยลงจัดการเรื่องของ soulmate แล้วก็ไปหาห้องของตัวเองอยู่ได้แล้วไม่มีบ้านอยู่12 EP เนี่ย <laughs> แล้วก็ อะไรอีกอะ ดูเสือเป็นตัวอย่างด้วยว่าเขาเป็นคนใจเย็นขนาดไหน ก็ ที่อยากจะฝากบอกว่ามี 4-5 อย่างนี่แหละ แล้วก็อยากขอบคุณ แสงเทียนมากๆนะ ที่ พาตัวเสือมาเจอกับทุกคนตรงนี้ ได้เจอกับทุกตัวละครตรงนี้ ได้มาอยู่ตรงเนี้ย เสือมีความสุขมากๆเลยขอบคุณมากแสงเทียน และก็อยาก ให้แสงเทียนกลับไปอยู่ในที่ที่แสงเทียน เคยอยู่นะ ความสุขมากๆครับ
เชิญพี่เติ้ลเลยค่ะ พี่ไตเติ้ลค่ะพี่ไตเติ้ล
คนสุดท้ายไหมน่าจะมีอะไรพูดเยอะสุด ผมพูดก่อนเลยกัน
ได้ครับ
นะ ก็ ก็ขอบคุณพี่พัฒน์มากๆนะครับพูดกับพี่พัฒน์ตลอดว่า ขอบคุณที่ทำให้พีเป็นคนที่โตขึ้น ทุกๆวันที่ได้ลองเป็นพี่พัฒน์นะครับ หลาย ๆ ครั้งที่พี่พัฒน์สอนให้ผมได้รู้จักกับ ความรักที่โตขึ้น หรือว่าการใช้ชีวิตที่ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น ผมรู้สึก ดีใจมาก ๆ ที่ได้รู้จักกับพี่พัฒน์นะครับ แล้วก็เชื่อว่าพี่พัฒน์ก็คงจะดีใจเหมือนกัน ที่ พี่พัฒน์ก็ได้มาเห็นภาพพวกนี้ในวันนี้ เห็นภาพทุกๆคนในวันนี้นะครับผม ก็เป็นภาพที่ผมก็เชื่อว่าผมจะไม่มีวันลืม แล้วก็พี่พัฒน์ก็จะไม่มีวันลืมเลยเหมือนกัน ทิชชู่เลยเหรอ <laughs> อ่ะ แล้วก็ นั่นแหละครับ คิดว่า พี่พัฒน์กลับไปสู่นิยายแล้วเขาคงจะดูแลแสงใต้อย่างดีที่สุด ไม่ปล่อยให้แสงใต้หายไปไหนอีกอย่างที่เขาพูดครับ ผมเชื่อว่า พี่พัฒน์จะทำได้แล้วก็ ฝากพี่พัฒน์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
เชิญพี่เติ้ลเลยลูก
พูดไม่ได้ ผม อยากขอบคุณแสงใต้มากๆ ขอบคุณที่ ให้ไตเติ้ลได้ยืม อัตลักษณ์ ได้ยืมหน้าตา ได้ยืมนิสัยแสงใต้มา ใช้ มา เล่นให้ทุกคนได้เห็น ว่าชีวิตแสงใต้เป็นยังไง ขอบคุณที่ แสงใต้ทำให้ทุกคนมารู้จักไตเติ้ล ผมไม่รู้ว่า ถ้าไม่มีตัวแสงใต้ ผมจะมีภาพแบบนี้อีก ตอนไหน สิ่งที่ ผม อยากจะขอบคุณจริงๆคือ ขอบคุณแสงใต้ ขอบคุณทุกตัวละคร ขอบคุณ ไตเติ้ลที่กล้าออกจาก comfort zone มาเล่นตัวแสงใต้ ขอบคุณพี่ๆทีมงาน ขอบคุณทุกอย่าง ผมยอมรับว่าบางทีผมก็ ก็ดื้อก็ แต่ที่ผมดื้อเพราะว่า ผมอยากให้งานมันออกมาดี ขอบคุณที่ ขอบคุณทีมงานกองนี้มากครับ ที่ทำงานแล้วเป็นกองที่ทำงานแล้วสนุกมากทั้งพี่ๆทุกคนเลย ขอบคุณพี่พี ที่ ไม่ว่าพี่พีจะ ไม่ว่าผมจะรู้สึกอะไรอยู่ ขอบคุณที่พี่พีคอยเห็นมันตลอด ขอบคุณที่ คอย support ผม ขอบคุณที่คอย protect ผม ผมเชื่อว่า เดินไปอย่างนี้ด้วยกันต่อนะพี่ ขอบคุณนักแสดงทุกคนเลยนะครับ ที่ คอย ทำนิยายเรื่องนี้ออกมาให้มันดีที่สุดในแบบที่มันควรจะเป็น สุดท้ายนี้ขอบคุณชาวฝนตกทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับ ที่ ให้การ support พวกเราเป็นอย่างดี พวกเรารับ สัมผัสถึงความรักทุกอย่างได้ ก็อย่าทิ้งกันไปไหนนะครับขอบคุณมากครับ
และนี่คือนักแสดงจาก La Pluie The Series ฝนตกทั้งนั้นฉันรักเธอค่ะ